แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการทำไวน์นะคะ หลังจากทำวันแรกจนถึงวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 19 วันแล้วนะคะ นับจากวันแรกมาอีก 7 วัน ให้กรองกากออกแล้วก็ให้เติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ แล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ หรือจะนำน้ำตาลไปต้มให้ละลายก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นก็เติมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ รวมๆเวลาในการหมักไวน์นะคะ ก็จะประมาณ 20 วัน หรือบางคนที่อดทนหน่อยก็จะประมาณ 1 เดือนนะคะ จะได้รสชาติไวน์ที่หอมค่ะ รสชาติของไวน์ก็จะมีรสชาติที่ออกหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม แอลกอฮอล์ที่อยู่ในไวน์นี่ก็จะแรงมากอยู่นะคะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็จะประมาณสปายแดงค่ะ มีรสชาติที่หอมกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ แต่แอลกอฮอล์นี่จะเยอะกว่านะคะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ